กีฬาพารวยดำเนินรายการโดย
วิชาวัชรานันท์ป๊อบจินนะและทีมงาน
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกลนฟิลาโนชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์
ถ้าคุณจะออกรถใหม่ แต่ไม่ได้ไปมอเตอร์โชว์คุณจะพลาดอะไร พริตตี้สวยๆ ข้อเสนอดีๆ ไม่พลาดแค่ออก Mazda บี ที ห้าสิบ Pro วันนี้ รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์เลือกผ่อนสบายสบาย เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่ ปี พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบ เมษายนนี้ ที่โชว์รูมเรา พนักงานก็สวยนะ
เอิงเอิงเอย
ท่านผู้ฟังครับมาฟังสิว่าวันนี้นายโยงจะมาจำอวดไม้ไหน
จะไม้ไหนก็ต้องเบเยอร์ต้องเบเยอร์สุดยอดสีย้อมไม้เบเยอร์เขาซึมลึกครับท่านซึมลึกทนนานกว่าเจ้าไหนทนทานและโชว์ลายจนน่าทึ่งยอดขายอันดับหนึ่งประเทศไทยเอชาเอชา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 เบเยอร์
ใครใช้ก็ร้องซึมลึกโชลายยอดขายอันดับหนึ่งประเทศไทย สีย้อมไม้เบเยอร์
จะไกลหรือใกล้ก็คลาสได้ตลอด สไตล์ Getsunova กับไลฟ์สไตล์ที่ class and cool อย่าง Yamaha Grand Filano นี่แหละ
ใหม่ Yamaha Grand Filano Automatic หัวฉีดพรีเมียม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ดีไซน์หรู high class smart ด้วยเทคโนโลยีใหม่ เครื่องยนต์ Blue Core ประหยัดน้ำมันสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมฟีเจอร์เพิ่มความสะดวกสบายรอบคัน
ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano
นี่นี่แกรู้ไหมเพื่อนในแก๊งไลน์มาพอดีชวนไปปีนเขาดำน้ำดูปะการังแต่เราอะป๊อตไม่กล้าเกิดอุบัติเหตุเจ็บมาแล้วใครจะมาจ่ายฉันละยะ
อ้าวยายบ้องนี่ยังไม่รู้เหรอ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันคนกล้า Extra คุ้มครองอุบัติเหตุทั่วโลกจากทุกสาเหตุ ยกเว้นทะเลาะวิวาทเมาสุราและก่ออาชญากรรม แกจะได้กล้าใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ไง เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันคนกล้า Extra อยากมีชีวิตแบบ Extra ก็ต้องกล้าใช้ชีวิต คุ้มครองสูงสุดถึง ห้า ล้านบาท โทรเลย ศูนย์ สอง หก สาม สอง หกพัน
โอเคเดี๋ยวขอฉันโทรก่อนนะ
จะเดิน จะวิ่ง เล่นกีฬา รู้สึกเหนื่อย หยุดพัก ออกไปเที่ยว ไปดูหนัง ไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อน ทั้งล้าทั้งเหนื่อย เสียเหงื่อ รู้สึกอ่อนเพลีย ดื่ม Power Plus เครื่องดื่มเกลือแร่ที่ให้มากกว่า ไม่ว่ากิจกรรมไหนๆ Power Plus เติมพลังสดชื่นทุกกิจกรรม ด่วนฝาขวด Power Plus มีค่า สอง บาท เป็นส่วนลดในการซื้อขวดต่อไป ที่ร้านค้าร่วมรายการ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้น
จะไกลหรือใกล้ก็คลาสได้ตลอด สไตล์ Getsunova กับไลฟ์สไตล์ที่ class and cool อย่าง Yamaha Grand Filano นี่แหละ
ใหม่ Yamaha Grand Filano Automatic หัวฉีดพรีเมียม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ดีไซน์หรู high class smart ด้วยเทคโนโลยีใหม่ เครื่องยนต์ Blue Core ประหยัดน้ำมันสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมฟีเจอร์เพิ่มความสะดวกสบายรอบคัน
ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano
พี ที ที Inspiration โฟร์ ปตท สร้างแรงบันดาลใจสู่นักกีฬาระดับนานาชาติ ให้น้องนักกีฬาเยาวชน ส่งภาพ action กีฬา พร้อมคำบรรยายที่สร้างแรงบันดาลใจไม่เกิน สอง บรรทัดและประวัติส่วนตัว สิบ คนสุดท้ายมีโอกาสได้รับทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ผู้ชนะ ห้า อันดับแรกจะได้ชมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศสิงคโปร์หมดเขต สามสิบ เมษายนนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หก สอง หก สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน นี่ไม่ใช่กอล์ฟรายการใหญ่อย่างไรเดอร์คัพหรือเดอะมาสเตอร์ แต่นี่คือการแข่งขันกอล์ฟที่ดีที่สุดของ ซี อี โอ ในประเทศไทย
ครั้งแรกที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า จัดใหญ่เพื่อนักกอล์ฟระดับผู้บริหาร มาดวลวงสวิงในการแข่งขัน ซี อี โอ Golf Championship สองพันสิบห้า กับหนึ่งในสนามที่ท้าทายที่สุดของประเทศไทย ที่คาสคาต้านครนายก สิบห้า พฤษภาคมนี้ รับสมัครเพียง สามสิบห้า ทีมเท่านั้น สนใจสอบถามที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หก สอง หก
ซี อี โอ Golf Championship สองพันสิบห้า
สวัสดีครับผมวิชาวัชรานันท์ครับ
สวัสดีครับผมป๊อปจินะจอมขันเงินครับ
สวัสดีจ้ะผมโทนคุงพิธนัทจำปาเงินจ้ะ
และนี่คือรายการกีฬาพารวย
กีฬาพารวย
จ้ะ
จ้ะ
จ้า
อืม
ครับ
อันนี้เข้ามาเลทนิดนึงก็พอดีมี
ครับผม
ดี
ข่าวคราวดีๆของรัฐบาลนะครับก็จบกันไปแล้ว
ครับผม
ครับ
แล้วในระหว่างนี้ที่เราได้แจ้งกันไปวันนี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษก็เดี๋ยวคงจะลากยาวจนจบเลยเพราะว่าไม่ต้องเบรกต้องเวิร์กแล้ว
อ่า
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเพราะว่าเหลือแค่ยี่สิบนาที
อ่าขอแนะนำเลยวันนี้ก็คือสุดยอด ลูกยางหญิงไทยนะเขาเรียกลูกยางมั้ย
ครับ
มือเซตระดับโลกฮะ
เออใช่
เออระดับโลกระดับโลก
ครับ
ก็ทุกคนคงรู้จักดีในนามของซาร่า
ครับ
ก็ขอแนะนำเลยครับ เชิญ
สวัสดีค่ะนุศรา ต้อมคำค่ะ
นะ
ครับผม
ท่านผู้ฟังครับตอนนี้ก็เปิดเว็บแคมดูได้ตามปกตินะครับผมรู้
ครับ
ว่าทุกครั้งที่มีสาวสวยมาร่วมรายการเนี่ยพวกคุณก็จะเปิดกัน
ครับผม
ถ้าพวกเราอยู่กันเองพวกคุณก็จะปิดกันนั่งฟังบ้างปิดบ้างด่าบ้าง
ก็ฟังเฉยๆ อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วเปิดได้ขอยืนยันว่าตัวจริงสวยมาก
นี่ นี่ระดับระดับนี่
โอ้
ตัวจริงสวย
จริงๆ
ขอบคุณ
มาก
แล้ว
ค่ะ
ซาร่านี่นักกีฬาระดับโลกนะฮะ
อ่า
ครับ
นี่เราเชิญนักกีฬาระดับโลกมา
ใช่แล้ว
ในเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนั้นพวกท่านอยากจะส่งอะไรอยาก จะอะไรต้องรีบฮะ
ให้ว่องให้ว่อง
รีบฮะ
ต้องให้ว่องเลยครับ
ครับผม
ใครจะขอแต่งงานขอม่านอะไรรีบนะฮะโอกาสมา
รีบๆครับ
ครับผมรีบเลยฮะ
แล้วนะ ไม่มาใกล้ขนาดนี้แล้วอ่
สินสอดเท่าไหร่ถามได้ครับ
ส่วนผม
า
จะไม่พูดอะไรเลยครับผมจะให้ท่านส่งเข้ามา
ครับผม
แล้วก็จะรีบให้น้องซาร่าเนี่ยนุศราต้อมคำตอบแล้วพี่วิชาก็คงมีคำถามที่จะต้อง
อ่าจะได้คุยกันนิดหน่อย
เรียกว่า เกริ่นนำถึงเรื่องราวการเล่นอาชีพของซาร่าในประเทศอาเซอร์ไบจัน
ครับ ใช่ ครับ
มันชื่อทีมอะไรฮะซาร่าเอาชื่อแบบที่ถูกต้องที่เขาเรียกกัน
เอ่อทีมราบิตะค่ะราบิตะบากู
ราบิตะ ราบิตะบากู
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ชื่อเมืองคือเมืองบากูอะครับ
ใช่ค่ะเมืองบากูเป็นเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจันค่ะ
อ๋
ครับ
อ๋อประเทศอาเซอร์ไบจันนี่เป็นยังไงฮะ
อ
ก็มันเหมือนยุโรปทั่วๆไปค่ะแต่ว่า
ยุโรปตะวันออกปะ
ไม่แน่ใจว่าอยู่ภาคโซนไหนแต่ว่าเป็นทางโซนเอเชียซะมากกว่า
ฝรั่งผมทองอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ไม่หัวทองค่ะ
อ๋อไม่หัวทองเป็นหน้าเหมือนคนเอเชีย
คือคนอาเซอร์ไบจันแท้นี่คือผมดำตาดำตัวเล็ก
อ๋อ
อืม
ทรงประมาณพวกแขกขาวอะไรเงี้ยไหม
ไปทางโซนเอเชียมากกว่าค่ะ
อ๋อไม่ไม่โอโซน
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเป็นพวกรัฐเป็นรัฐเป็นโซเวียต
เอเชียเลยเหรอ
ค่ะ
เก่าอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็อาหารการกินอะไรก็เหมือนบ้านเราไหมครับ
ไม่เหมือนเลยค่ะเพราะอย่างอย่างอย่างอาเซอร์ไบจันอาหารค่อนข้างที่จะมัน
อืม
แล้วก็จะเป็นข้าวคนละแบบแล้วก็จะเป็นเหมือนอย่างบ้านเรานี่มีเม็ดเส้นมาม่าแต่เขาจะเป็นเส้นหมี่แล้วมันกินแล้วมันไม่อร่อยเท่าบ้านเราอะค่ะ
อืม ครับ
ไม่มีส้มตำปูปลาร้าอะไรไม่มี
เนี่ย ไม่มีค่ะไม่มีเราต้องพกไปเองค่ะ
โอ้โห ต้องพกไปเองพกปูปลาร้าไปเองนี่ครับเคล็ดลับ
นี่กลับมาเมืองไทยทีนี้ต้องแพ็คกลับไปเป็นชุดเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะคือเพราะว่า
เพื่อความอยู่รอด
อย่างการอย่างที่เราไปเล่นอาชีพก็จะมีช่วงพักของช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ให้เรากลับมาพักที่บ้านแล้วก็ขนอุปกรณ์ที่ไทยไปไปทำอาหารที่นู่นค่ะ
ครับ ครับ คราวนี้ถามเป็นความรู้นิดนึงเพราะหลายคนได้ก็คงสงสัยว่าเราเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยเนี่ย แล้วทำไงถึงได้ไปเล่นที่ไอเซอร์ไบจานได้
อย่างเราเราเราเล่นทีมชาติแล้วก็จะมีแมวมองหรือว่าสโมสรต่างๆทางทั่วโลกอะค่ะเขาจะมาดูตอนที่เราแข่งระดับนานาชาติ
ครับ
ครับ
อืม
อื
ถ้าเขาเห็นสนใจเราในตำแหน่งไหนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวเซตตัวตีตัวรับหรือว่าตัวอะไรเขาก็จะติดต่อมาที่เราโดยตรงหรือไม่ก็ที่สมาคม
ม
ครับ
ครับ
บางทีก็ผ่านทางเอเย่นมาค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอานิสงส์หนึ่งในการที่เรามาเสียสละรับใช้ชาติ
ใช่ค่ะ
ทำให้เราได้มีผลงาน
ใช่ค่ะ
เป็นที่ประจักษ์แก่ต่างชาติเขา
อืม
เพราะถ้าไม่เล่นคงไม่มีใครมาเห็นเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเราไม่เล่นในนามทีมชาติเราเราเราบอกเลยว่าเราไม่สามารถไปในระดับโลกให้คนอื่นเขามองเห็นความสามารถเรา
ไม่มีทัวร์นาเมนต์นานาชาติให้แมวมองเห็นเพราะแมวมองไม่มาดูทัวร์นาเมนต์ระดับประเทศบ้านเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เล่นทัวร์นาเมนต์นานาชาติถ้าไม่ได้ไปแข่งระดับเอเชีย
อืม ครับ
ค่ะ
ระดับโลกก็คงไม่เห็นอาเซอร์ไบจันเนี่ย
อ่า
อยู่เหนือของอิหร่านมันเป็นรัสเซียทางตอนใต้มันเป็นโซเวียตเก่าทางตอนใต้ที่จะติดซ้ายติดกับอาร์เมเนียเหนือขึ้นไปเป็นจอร์เจียอะไรพวกนี้นะฮะแต่ก็
ค่ะ
อืม
เป็นประเทศที่เมื่อกี้คุยกับสารานอกรอบว่าเพราะผมไม่เข้าใจว่า อาเซอร์ไบจันเนี่ยเขาดู
เขาเอาตังค์มาจากไหนใช่ไหม
เออเอาตังค์จากไหนมาจ้างนักวอลเลย์บอลดีๆอย่างซาร่าหรือหลายๆคนเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ไปเล่นเพราะดูประเทศเขาก็ไม่ได้มีกิตติศัพท์เรื่องความร่ำรวยอะไรแต่อย่างใดแต่จริงๆแล้วเขา
ค่ะ
อืม
เขาเป็นไงประเทศเศรษฐกิจเขาดีไหม
จริงๆแล้วเศรษฐกิจเขาค่อนข้างดีนะคะเขาเป็นเมืองที่แบบน้ำมันมันก็เลยค่อน
อืม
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 ข้างที่จะมีตังค์แล้วเขาอย่างอย่างรัฐบาลเขาค่อนข้างที่จะสนับสนุนนักกีฬา
อืม
ไม่ว่าจะกีฬาประเภทไหนเขาจะทุ่มเงินไปกับกีฬาหมดเลยทำให้เขาก็สามารถที่แบบจะดึงผู้เล่นระดับโลกเข้าไปเล่นที่ประเทศเขาสามารถซื้อตัวโอน
ครับ
อืม
สัญชาติไปเล่นที่ประเทศเขาได้ค่ะ
อืม ครับ
อย่างวอลเลย์บอลนี่ทีมหนึ่งก็ให้ต่างชาติกี่คนครับ
ครับ
สิบสองค่ะคือเต็มทีม
สิบสองเลยเต็ม
อืม
เต็มทีมเลยค่ะ
อัตราเลย
จะไม่มีคนอาเซอร์ไบจานเลยก็ได้
ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าผู้เล่นอาเซอร์ไบจานจริงๆแล้วมีเล่นเอ่อมีเป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะน้อย คนก็เลยว่าถ้าเราต้องการผลงานเพื่อจะดึงส
อืม
อืม
ปอนเซอร์เข้ามาเยอะเขาก็เลยลงทุนจ้างตัวต่างชาติมากกว่า
ผมต้องอธิบายอย่างนี้โดยเอาฟุตบอล
อืม
เป็นตั้งให้เห็นว่าอาเซอร์ไบจันเนี่ยเป็นหมูสนามมากเวลาเตะกับพวกยุโรปเนี่ยนะเวลาฟุตบอลเนี่ย
อ่า ครับครับไม่มีตัว
อ่า
คือเป็นคนรวย คนรวยเนี่ยจะมาจะมาเล่นกีฬาเก่งไหมจะต้องมาตากตามลำบากไหม
เล่นไม่เก่ง เออมันก็ไม่เต็มที่ ไม่เต็มที่
ค่ะ
ไม่ต้องมาตากตามลำบากเพราะมีตังค์อ่ะจะมานั่งเล่นฟุตบอลคมๆทำไมอ่ะ
ใช่ เออ ครับจ้างคนอื่นเล่นแทน
ดังนั้นเนี่ยแต่อยากดูว่า
อืม
อืม
อยากดูวอลเลย์บอลดีๆอ่ะอยากดู
อ่า
ครับ
อืม
ก็เฮ้ยจ้างดิ สิบสองตัวไม่มีคนอาเซอร์ไบจันเลย
ไปหามา
ก็เหมือนอาร์เซนเวนเกอร์ทำอาร์เซนอลอ่ะ
เออเออ
สิบสองอ่าลงไปสิบเอ็ดคนไม่มีคน
อืม ไม่มีอังกฤษ
ไม่มีคนอังกฤษเลยไม่เป็นไรเอา entertain เข้ามาประมาณนั้นไหมฮะใช่
อังกฤษเลย <laughs> ไม่เป็นไร
ใช่เลยค่ะ
ไหมเออ
เอาให้เล่นดีให้แบบโชว์ได้
อ่าให้
ครับ
นะ
ขายได้สปอนเซอร์เข้าอืม
ครับ แล้วพอเราไปเล่นเป็นนี่ชุดเป็นชุดแรกๆเลยไหมของคนไทยที่ไปเล่น ในลีกนี้
เป็นชุดแรกๆค่ะจริงๆแล้วมีพี่วันนากับพี่นฤมลเขาไปเล่นก่อน
อ่า
แล้วไปเว้นไปประมาณสองปีหนูถึงจะเป็นคนที่สามถึงได้ไปเล่นนะคะ
อ๋อแล้วพอไปเล่นนี่ผมถามความรู้สึกจริงๆนะว่าเราไปจากเมืองไทย ไปเล่นอยู่ที่อาเซอร์ไบจานครั้งแรกเนี่ยเก่งไหม
เกรงค่ะเพราะว่าเราไปเจอผู้เล่นระดับโลกของประเทศต่างๆมา
อ่า
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฝีมือเราถึงหรือเปล่า เฮ้ยทำไงถึงจะเล่นกับเขาได้คือทำไงเราสามารถที่จะแบบปรับตัวให้เล่นกับเขาให้เร็วที่สุดอะค่ะ
ครับ
อ่าคือเราเหมือนกับว่าเราก็ถูกคัดตัวไป
ใช่ค่ะ
จากแมวมองแต่เราไปเจอระดับโลกที่ถูกคัดตัวมาจากทั่วโลกเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วโหแรกๆนี่ทำยังไงถึงได้ก้าวข้ามไอ้ความกลัวตรงนี้ได้
คือปกติแล้วปกติแล้วอย่างตัวนุชเองก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยได้สนใจเป็นคนที่จะกล้าแสดงออกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจด้วยเพราะว่าในตำแหน่งตัวเซตมันต้องเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็เป็นคนที่แบบคิดไวทำไวทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะต้องมั่นใจในตัวเองก็เลยเราคิดว่าการที่เราได้รับโอกาสเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดี
อือฮึ ครับ อือฮึ
เพราะโอกาสมันมันไม่ได้มีง่ายๆเรารูปร่างเล็กด้วยเสียเปรียบ
อืมอืม
อือฮึ
ด้วยแล้วก็คิดว่ามันเป็นโอกาสและต้องทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดอะค่ะ
ครับ
ครับ
อืมนี่พอเราแล้วเราทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเผื่อรุ่นน้องอีกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนอื่นก็ต้องมองว่านักกีฬาไทย
อืม
ดีไม่ดีเนี่ยมันเป็นผลต่อรุ่นหลังๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเท่าที่ดู ซาร่าพูดเนี่ยดูถ่อมเนื้อถ่อมตัวดังนั้นอยากรู้ว่าไอ้วันไอ้ตอนที่วินาทีที่อยู่ๆมีการโหวตผ่านเว็บไซต์อ่ะ
อือฮึ
อ่า
แล้วคุณโดนโหวตจาก เฮ้ยพวกยุโรปยุโรปก็ฝรั่งเอเชียอะไรก็โหวต
อ่าฮะ
อ่า
ให้เป็น
มือเซ็ต
มือเซต
เออหมายเลขหนึ่งเออ
ยอดเยี่ยมหมายเลขหนึ่งของโลกเนี่ยตอนนั้น
อืม
รู้สึกตกใจไหมว่ามันได้ได้ไงเออ
ได้มาได้ไงเนี่ยเออ
ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราเราไม่คิดว่าเราจะมีชื่อในระดับโลกขนาดนี้โอเคบางทีในระดับนานาชาติที่เราเล่นในทีมชาติอาจจะมี
อืม
ranking แต่ละรายการให้เราเราจะติด top top three ตลอดคือไม่ที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดแต่เราไม่คิดว่าคนทั่วโลกจะรู้จักเราและชื่นชมเราและโหวตให้เรา
อืม คือคนไทยรู้จักไม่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 ธรรมดา
ธรรมดา ธรรมดา
ใช่ค่ะ
แต่หมายคนไทยอย่างนี้ไปโหวตมันไม่ได้นะมันต้อง
ต้องฮีโร่อยู่แล้ว ไม่พอหรอกไม่พอหรอกเพราะคนมันทั่วโลก
เออ นี่แสดงว่ามันต้องมีคนทั่วโลกอะโหวตให้เราอะสุดยอดเลยนะ
ทั่วโลก worldwide ไง
เพราะนักกีฬามาจากทั่วโลกที่เขาส่งเข้ามาใ
ใช่ค่ะ
ครับ
ช่ไหมครับ
อืมนะอ่ะ
ก็น่าภูมิใจนะ
น่าภูมิใจ
เพราะว่าคนต่างชาติเขาชื่นชมด้วยแล้วก็ภูมิใจ
ใช่ครับเขารู้จักเดี๋ยวดูคำถามจากทางบ้านเลยไหมฮะ
อ่ามามาไล่ดูหน่อยเนาะ นี่เลยมีขอเปิดด้วยนี่เลยกันนะ อะไรเนี่ยเซตมือหนึ่งเยี่ยมเยือนถึงรายการ ช่วยประสานทีมลูกยางอย่างแรงกล้าเป็นขวัญใจ เหล่ากองเชียร์ตลอดมา นามเธอคือซาร่ายอดหญิงงาม เรื่องลูกเสิร์ฟขู่หลายทีมขยาดขัดเข็ด
ตามใช่ไหม
หนึ่งทีเด็ดป่วนคู่ต่อสู้จนเกรงขาม ฮะรุกะยกย่องเธอเป็นต้นแบบตาม เรื่องลือนามความสุดยอดในฝีมือตามหงแดงอืม
คนนี้ก็จะเป็นแฟนรายการที่เจ้าบทเจ้ากร
เขาจะต้องแต่งกลอนมาเปิด
ครับ
เป็นเหมือน
ให้เราทุกครั้ง
เป็นเหมือนโอ้โหคนเจ้าบทเจ้ากรเขาเรียกสมัยพวก
อ่า
นักเลงกลอนทั่วไปอ่าฮะ
นักเลงกรสมัยก่อนคนนี้เขาจะนะ
ครับ
ใช่
สไตล์เขาจะอย่างนี้
บอกอยากให้คุณพูดถึงอาจารย์ชาติชัยราศีดีที่เป็นโค้ชคนแรกของน้องซาร่าว่าเป็นยังไงครับ
ก็อย่างอาจารย์ชัชชาราศีดีนะคะก็เป็นคนที่ ผลักดันเรามาเล่นวอลเลย์เลยตั้งแต่เรา เล่นวอลเลย์ไม่เป็นเลย
อืม
แรกๆไม่ได้คิดชอบบอลเล่
ไม่ไม่เคยคิดชอบเลยค่ะคือเล่นตามพี่สาวมา
ครับ
อืม
ครูครูก็บอกว่าเอ้ยมาลองเล่นเนี่ยพี่สาวเล่นแล้วอะมาเล่นอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าจะเล่นดีเหรอแล้วก็พอดีครูก็ประชวนเพื่อนๆในห้องมาเล่นด้วยแล้วก็เออเลยเล่นด้วยกันเพราะว่ามีเพื่อนด้วยก็เลยสนุก
ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วคือไม่ชอบเลยวอลเลย์เพราะว่าเหนื่อยด้วย
ครับ
ครับ
ร้อนด้วยแล้วก็
อ่า
ถ้าให้เลือก
เจ็บเหมือนกันนะ
ถ้าให้เลือกดูการ์ตูนก็ขอนอนดูการ์ตูนที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เออใช่แล้วอีกอย่างเมื่อก่อนลูกวอลเล่มันไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มันแข็งอ่ะ
อืม
แข็งค่ะ
อันโอ้โหนี่
ตีแล้วแบบมือแดงอ่ะ
ค่ะ
under ทีก็นะ
ปาก
ปาก under ทีอะโอ้โห
นี่ถ้าดูการ์ตูนอยู่ก็ไม่ได้เป็นซาร่าทุกวันนี้แล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วพี่สาวที่เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นล่ะฮะ
ก็คือเขาเล่นจนถึงป .หก แล้วเขาก็ไปเรียนซะส่วนใหญ่
ก็ไปเอาทางเรียนไป
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกีฬามัน
เขาไปดูการ์ตูน
เอาไปเรียน
มัน
ไปเรียนกับตัวแทน
ครับพี่
ใช่ค่ะ
ไปเรียนครับไม่ได้ไปดูการ์ตูนนะพี่ ไปเรียนครับผม
เพราะว่าเมื่อก่อนเราถ้าเราพูดถึงกีฬามันก็ไม่ได้ส่งเสริมถึงอาชีพเท่าไหร่คนก็เลยเลือกเรียนมากกว่า
เออใช่เล่นไปก็ดูเฮ้ยเล่นไปทำไม
ใช่ค่ะ
เล่นไปมันได้อะไรขึ้นมาอ่ามาทางเรียนแต่ว่าซาร่านี่มาเรื่อย
ครับ
ค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ๆแล้ว
อยากเรียนฟรีค่ะ
อ๋อ
ก็
เอ
อ๋อใช่ใช่
เลือก
อ๋อ
เพราะกำลังจะบอกว่า
อรีบขยับ
มีทุนไง
บางคนที่เล่นกีฬาเพราะว่าได้ทุนเรียน
ค่ะ
ครับ
ได้เรียนฟรีอ่าครับ
ค่ะ
อืม การแข่งขันนัดไหนโทษครับ
จากจุดนะได้ยิน จากจุดแบบคิดที่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ
ค่ะ
แต่ไปไปมามานี่ระดับโลกเลยนะโอ้
ใหญ่เลยอ่ะ
เออไปยาวเลยนะ
นะครับ หาเชิญครับพี่ครับ
การแข่งขันนัดไหนของน้องซาร่าที่รู้สึกประทับใจและสะเทือนใจมากที่สุดครับ
ก็อย่างปีแรกที่เราได้แชมป์เอเชียที่เวียดนามค่ะ
อ่
นะฮะ
เราชนะจีนได้เป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์คือ
า ซึ่งมันไม่มีทางเลยนะไทยชนะจีนเนี่ยนะ
ไม่มีทางเลยค่ะคือมันเป็น
เป็นไปไม่ได้
ใช่
อะไรที่
เลยอ่ะ
เออล้มยักษ์อ่ะ
ใช่ คือ
มันเป็นอะไรที่มันเราคาดไม่เราไม่คาดคิดอะใช่ค่ะ
อลังการมากนะ
ผมว่าครั้งนั้นจะยิ่งกว่าครั้งที่โคราชอีกคือโคราชจากบ้านเรา
ใช่
อ่าฮะ
สองเราเป็นเป็นแชมป์มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยมันโอ้ทีมแหมมันก็เคยเป็นแชมป์แต่ไอตอนนั้นนะโอ้ไทยจะเป็นแชมป์เอเชีย
เออ มาจากไหนไม่รู้หรือเปล่าว่า
อ่า
แล้วเล่นที่เวียดนามไม่ได้ที่บ้านเราด้วยตอนนั้นอ่ะ
มาจากไหนก็ไม่รู้ทีม
ค่ะ
ผมว่ามันมหัศจรรย์ที่สุดแล้ว
นี้ อ่า
วินาทีที่น้าติงภาคนั้นทูถ่ายน้าติงภาค
ครับ
ไทยเป็นแชมป์ผมนั่งดูผมแบบ
แล้วเป็นมานอกสายตานะ
มัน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 เออมันโอ้โหมัน เอ้ยมันโอ้โหอื้อแท้เลยนะแบบเออมันเป็นไปได้ไงว่าชนะจีน
เป็นไปไม่ได้ฮะ
ผมว่าจีนจีนหูอื้อวันนั้นอ่ะ
ได้แชมป์เอเชีย จีนอ่ะ
จีนหูอื้อลมออกหูเลย
ไม่วันนั้นเขาเขาดูถูกเราด้วยค่ะ
นั่น
อ่า
เออเขา
ไงนั่นไง
สะใจตรงเนี้ยมันสะใจ
เขาติด
อารมณ์เป็นแบบนี้
ตรงเนี้ยแหละอ่าฮะ
เขาเล่นติดประมาทใช่ไหมหรือเปล่า
เรา เราวอร์มจนถึงเราจะแข่งแล้วเขายังนั่งอยู่เลย
เหรอ
อ๋อชิวชิว
เขายังไม่วอร์มไม่เตรียมตัวเขา
เออ
เออ
ชิว
ชิล
มันเออ
โอ้ยทีมไปแถว
เออ
โอ้ยเจอหมู
ใช่ค่ะ
เออ
วันนี้อะไรเงี้ย
หลุดมา
กินหมูกินหมู
เขามองเราอย่างเงี้ยเลยจริงๆ
หลุดหลุดมาได้ไงวะเอ
เอ
ค่ะ
อ
อ
นี่แหละสุดยอด
แล้วแมตช์ไหนที่จะตัดเตือนใจที่สุดที่แบบเสียดายอ่ะเสียดาย
สะเทือนตาเตือนใจ
ก็อย่างเมื่อสองปีที่แล้วที่เราพลาดไปโอลิมปิกค่ะที่ญี่ปุ่น
อ่าที่โดนญี่ปุ่นวางอะนะ
อื
อืม
ใช่ค่ะคือเราเราเสียใจมากเพราะว่าเราแข่งคู่แรกมันเป็นวันสุดท้าย
ม
อืม
แล้วเราอุตส่าห์เราไปชนะคิวบาไม่คิวบานี่เป็นเป็นทีมที่เราไม่สามารถที่เราจะชนะได้ได้
คิวบานี่ระดับ
ใช่เพราะ
แข็ง
โลก
ชื่อชั้นเขา
มากคิว
ครับ
นี่แบบ
นี่แข็ง
ระดับ
อันดับ
มาก
โลกครับ
คือเป็น
ต้นๆเลยแหละ
ตัวแข็ง
ผู้เล่นที่แข็งแรงมากตีบอลแรงมากแล้วคือเขาสูงทั้งใหญ่คือ
ครับ โอ้โหแล้ว
กว่าเราจะชนะเขาได้แบบ
โทษนะพูดเรื่องคิวบาเนี่ยผมดูทรงเหมือนสัตว์ประหลาดนะ
สูง
ใช่
แขนขา
สูงแขนยาวๆ
ค่ะ
ยาวๆ
อะ
ใช่ใช่ใช่
หมดเลยนะ มาเหมือนกับเฮ้ยทีม
เหมือนผิดสัดส่วนอะเหมือนผิดสัด
เปรตอะเหมือนเปรตอะแบบมาแล้วแบบ
เหมือนเหมือนเหมือนผิดสัดส่วนอะ
เออน่ากลัว
แล้วแต่ละคนนี่โยนเสิร์ฟทุกคนเลยอ่ะ
เวลายกโอ้ เออ
แล้วตัวเขาเป็นเส้นตรงหมดเลยนะ
กระโดดเสิร์ฟอ่ะ
ค่ะแข็งแรง
น่ากลัวมาก
แล้ววิ่งเวลา
มากค่ะแข็งแรงมาก
น่ากลัวมาก
แกแกว่งแขนนะมันจะแบบ
โอ้โห
เหมือนใบ
ใช่ใช่
เออ
ต้นตาลกำลังพลิ้วอยู่อ่ะ
แต่ซึ่งยากนะที่เราจะชนะเราอุตส่าห์ชนะคิวบาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ไปโดนญี่ปุ่นวาง
ญี่ปุ่นหักอกอืม
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจอคู่สุดท้ายเขาเจอเซอร์เบียทั้งทั้งที่เราชนะเซอร์เบียมาแล้วสามศูนย์
ครับ
อืม
อืม
แล้วเขานำก่อนสองหนึ่ง
ครับ
แล้วแต้มอ่ะดูง่ายคือวันนั้นยังไงเขาก็เล่นเขาก็ต้องชนะอยู่แล้ว
ก็ชนะอืม
เราก็ลุ้นลุ้นเราก็รู้สึกแปลกใจว่าเซอร์เบียเสิร์ฟมาง่ายๆแต่ว่าญี่ปุ่นปล่อยปล่อยบอลลงทั้งที่ญี่ปุ่นเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเหนียวมาก
อืม
อ่าฮะไม่
อืม
บอลที่จะตรงบนพื้นนี่ค่อนข้างยากมากค่ะ
รู้จักนัก
อืม
volleyball ญี่ปุ่นไหมในทีมชาติเขาสนิทกันไหมรู้ไหม
รู้จัก สนิทกัน
มีไหมมีไปถามมันมีไปถามเขาไหมแบบ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อย่าเออหรือไม่หรือไม่มีเออถามจริงเหรอหรือไม่ก็
ให้กูถามจริงเหรอ เออ
อย่าให้ฉันเจอแกรอบหน้านะ
ไม่ไม่ จากเป็นเพื่อนสนิทกัน
จะตบให้ดิ้นเลย
เออ
ก็หลังจากแมตช์นั้นมาคือไม่พูดกันเลย
อัน unfriend เลย
นี่ไง
ไม่พูดกันเลย
unfriend เลย
นี่ไง
unfriend เลย
ตอนนั้น
คือมันเป็นความไม่มี
เออ
แค้นแค้น
น้ำใจนักกีฬาเนาะ
แค้นฝังหุ่นมากญี่ปุ่น
ให้บางคน
แล้วทุกวันนี้หายหายแค่นี้ไปไปรับถ้าเกิดนักกีฬาญี่ปุ่นทักมาซาร่า
ทุกวันนี้ก็เราก็ไม่ทักกันนะคะกับญี่ปุ่น
เออนะฮะเพราะว่าแซมจริงเราจะได้ไปโอลิมปิกอยู่แล้ว
อืม เออ
ค่ะ
นะ
น่าเกลียดน่าเกลียดอันนั้น
ครับ
นะครับอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย จากบ้านโอ่งเข้ามาสวยสุรศักดิ์โดนฟูมฟักประโคตจักมีแววฉาย หมาฝักบัวส่ง
มาฝักบัว
ฮะชื่อนี่ชื่อเหรอฮะ
นี่ชื่อคุณเหรอครับเนี่ยเออชื่อคุณตลกเลยนะ
ครับผมชื่อน่ารักน่ารักครับ
ยิ้มเป็นแรงกายส่วนแรงใจเติมใส่จากยายเรือน กระเป๋าหลุยน้ำตาลเข้มพกมาแล้วต้องได้แก้วสักใบไว้อวดเพื่อนหลังเลิกเล่นวอลเลย์บอลอย่าลืมเตือน คืออะไรครับ ฝันมีเรือนเปิดร้านเค้กและกาแฟจากคุณปากบัว
เขาอาจจะรู้ว่าซาร่าเคยไปสัมภาษณ์ที่ไหนว่าว่าถ้าเลิก
อืม
จะเปิดร้านกาแฟป่ะ
เล่น
อ่า
ใช่ค่ะ
จะเปิดร้านเค้กร้านกาแฟ
ใช่คือมันเป็นความใฝ่ฝันใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนชอบทานกาแฟชอบทานของหวานพวกเค้กอะไรเงี้ยเรา
แล้วมีบ้านสักหลังอืม
อือฮึ
ทานได้หมด
จริงเหรอเนี่ย
จริงค่ะ
แล้วหุ่นอย่างเงี้ย
จริงค่ะมีทุกคนบอกว่า
ไม่เขาต้องควบคุมไงเล่นอาชีพตอนนี้มัน
เนาะ
โอ้ถ้าคุณกินอย่างนี้แล้วคุณไม่อ้วนคุณก็
ต้องมีลิมิต
เออ
โชคดีมากอ่ะ
โอ้โหใช่ค่ะ
เป็นคนมีบุญมากอ่ะ
เผาผลาญดี
อ่ะ
อ่า
อืม
นะ
แล้วก็อะไรทำไมต้องมีกระเป๋าหลุยน้ำตาลเข้ม
<laughs>
มีไหม
ไม่
อาจจะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอยากมีกระเป๋าหลุยหรือ
ก็มี ไม่ค่ะไม่
ใช้อยู่
เปล่า
เคย
ป่ะใช้อยู่ป่ะ
ก็มีใช้
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ใช้อยู่ค่ะมี
มีใช้อยู่แล้ว
เออ
ใช้อยู่บ้าง
เออ
ครับ
ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
คือแต่คุณปาปัวเนี่ยแกเป็นพวกแบบเป็นด้อมด้อมตามบ้านคน
เออ
ไอ้
เขา insight ทุกคนเนี่ยรู้รู้หมด
ปาปัวเนี่ย
รู้หมด
ทุกคนน่ะ
ปาปัวเนี่ยจะเป็นแฟนรายการที่มี
มีข้อมูล insight ของทุกๆคน
มีข้อมูลนะ
อ
ใช่
มีข้อมูลนักกีฬาข้อื
ที่มา
ม
มูลด้วยนะเป็นเป็นคนมีมีมีความรู้อะมีองค์อะ
เออเขาจะ สามารถไปเรียกชื่อเล่นสมัยเด็ก
อ่า
อ่า
นักกีฬาเราจะชอบกันหลายคนเขามีองค์
มีองค์มีองค์ ไม่รู้ว่าเป็นร่างทรงหรือเปล่านะทุกวันนี้ก็
เออเขา
ผมเอ
ไม่รู้ว่าเป็น
รู้แบบ
อ
ร่างทรงหรือเปล่า
อืม
ผมว่าเป็นพวกกุมารทองอ่ะ
บางทีรู้รู้จนเราคิดว่ามันเป็นร่างทรงที่ไหนหรือเปล่าครับ
<laughs> คุณซาร่าชอบฟุตบอลทีมไหนครับจากคุณปราบถามมา
ก็ปกติไม่ไม่ไม่ชอบดูฟุตบอลค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลยไม่มีทีมในดวงใจ
อ่าก็ทีมชาติไทยแล้วกัน
อืม ครับผม
อ่า
<laughs>
ชับปุยชับปุยรู้จักไหม
พี่วิชาป๊อปวาวคนดีส่วนแชมป์โทนคุงคนเลว
รู้จักค่ะ
อุ้ย
แบงค์พริบไหว นี่เด็กของพริบไหวเข้ามา
เออ
พวกบ้านพี่ไหวพวกบ้าน
เองนะ
บ้านพี่ไหวบ้านพี่ไหว
พี่ไหว
เออ
คือใน เอฟ เก้าเก้า มันจะมีตระกูลใหญ่อะเหมือนใน ไอ้อะไรนะโรเมโอจูเลียตอะ
อ้าวคุณใหญ่อ่ะ
มีตระกูลมาเฟียชื่อพี่ไหว
อ่า
เออ
อยู่ตระกูลเที่ยวละลานคนไปทั่ว
เที่ยวละลานคนไปทั่ว โทนปวดหัวขอซาร่าคน <laughs> ฮ่าจากเบิร์ดผีแดง
ผมผมเล่นไปแล้วฮะเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วผมเล่นไปแล้วเบิร์ด
เขาเล่นไปแล้วคุณเบิร์ดคุณไม่ทันแล้วโทนเขาเล่นไปแล้ว เชียร์น้องซาร่าและทีมชาติไทยทุกคนครับจากนายมาร์ท
อ่าขอบคุณค่ะ
ถ้าพี่ซาร่าไม่ได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้วคิดจะไปทำอาชีพอะไรนะเรือใบ
เป็นเชฟค่ะ
นี่
นี
อ๋อ
เชฟ
จ่ริงๆ
ช่องทำ
จริงเหรอ
คือเป็นคนชอบ
กับข้าว
ชอบทำกับข้าว
ทานชอบหาของอร่อยๆทานแล้วก็ชอบทำ
อ่า
ชอบทำค่ะแต่ว่าไม่รู้คนอื่นกินได้หรือเปล่าตัวเองกินได้หรือเปล่า
โอเค
<laughs> แต่ชอบแต่ว่าใจรัก
ขอให้ฉันกินได้คือจบเออรอดตายละ
ติดตามผลงานซาร่ามานานแล้วดีใจจังที่ซาร่ามา เมื่อไหร่จะมี ละครเรื่องใหม่ครับให้ดู
มันซาร่าเล็ก
นั่น ครับผม
กลุ่มเพื่อนเจ๋ง
เนี่ยแฟนรายการคือเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม
นี่เลยคนนี้เลยเพื่อนเจ๋งนี่เลยกลุ่มนี้คือกลุ่มเนี้ยมีคนคนเดียวนะฮะแต่เขาเรียกตัว
ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับผม
อืม
เป็นกลุ่ม
ครับ
ใช่ฮะ
อ๋อ
มีเขาเขาเขาแล้วก็เขา
นี่เขา
ครับผม
แล้วก็เบอร์เดิมแต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยครับ
ครับผม
เออ
อ๋อ
ช่วงนี้มีโฆษณาใหม่ไหมครับและพี่จอร์จสบายดีเปล่า
มาไม่ใช่ซาร่านั่นครับผมไม่ใช่ซาร่า
<laughs>
ไม่ใช่ซาร่าโอ้ซาร่ามันยอดมากโอ้พระเจ้าจอร์จซาร่าเข้าใจไหมฮะมุกนี้
เข้าใจค่ะ
ครับผม
เอาเลยเว้ยพวกเราพี่โทนได้เล่าประวัติอาเซอร์ไบจานต่อละงานนี้ป่าปัว
เออเออเออคืนนี้กำลังคิดอยู่พอดีว่าจะเล่าเรื่องอะไรดี
จะคุยอะไรเออ
คืนนี้ผมผมจะเล่าเรื่องอาเซอร์ไบจัน ถามซาร่านี่เที่ยงคืนซาร่านอนยังฮะ
โอ้นอนแล้ว
เออถ้านึกนึกว่าไม่นอนจะ
ปกติสี่ทุ่ม
phone in ไม่ใช่
พอแล้วพี่
เอาเรามาคุยเรื่อง
ปกติสี่ทุ่มแล้วนอนแล้วค่ะ
เรามาเล่าเรื่องอาเซอร์ไบจันกันต่อเลย
เออจะได้ไปกบเรื่องมาดุ้มเลยว่าไปนะ
สี่ทุ่มก็นอนแล้ว
เออ ครับผม
ซาอุกาตาเตะบอลคมคมคมเลยพี่โทนคนรวย
ไม่มันอ่าซาอุเนี่ย
อืม
คือประเทศเขาใหญ่ฮะเล่นนี่ก็คือเขาอยากเป็นเลิศนะ
ครับ อืมจะมีตังค์
เขาอยากเป็นเลิศกาตาร์เนี่ยไม่ได้เตะคงคงกาตาร์เพิ่งมาบูมนะครับผมเถียงเลย
ใช่ใช่ใช่
กาตาร์สตาร์ลีกเพิ่งมาบูมแต่ก่อนก็เอาพวกนักบอลแต่ก่อนทีมชาติกาตาร์มาเตะกับเราอ่ะอุรุกวัยบราซิลโอสัญชาติตั้งเยอะ
อือฮึ ใช่
หลังๆพอตั้งหลักได้ก็เริ่มเริ่มใช้ของตัวเองอืมครับ
ใช้ของตัวเองอะฮะ
ครับบอสครับผมชอบดูพี่ซาร่าเวลาลงแข่งแต่ละนัดยิ้มสวยมากเลยนัดเรือใบแซ่ตันอ่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงสวยมากผมบอกคุณให้ดูใน
คือ นัดนี้
โอ้โห
ทีวีไม่เท่าไหร่
นัดนี้เรียนจบยัง
นัดนี้เรียนจบแล้ว
ถ้าเรียนจบแล้วพี่ก็ไล่แว้นจรันออกเอานัดเนี่ยเข้าบริษัทพี่แทน
เออแล้วเขาไป
ไหนๆก็เรียกบอสบอสบอสขนาดนี้ละ
<laughs>
เออนะ
แต่คือตอนนี้ที่บริษัทเนี่ยมันโควต้ามันยังไม่ว่าง
อ่า
อ่า
มันต้องไปเลื่อยกันเอง
งั้นต้องไปไล่แว่นจรันออกไปก่อนใช่ไหม
ครับ
ให้ไปเลื่อยกันสองคนให้ไปเลื่อยกันเองครับผม
โอเค มึงจะเป็นก้อนหักคุณก็แรงไป คุณก็ไปอะไรใส่อารมณ์กับเขา
เออ
ได้เห็นบอสใส่หมวกใบในเฟซแล้วดูดีมีสไตล์มากครับบอสนั่นเลย
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพอพอพอก่อนไหมในในในเฟซคุณผู้ชมขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไอเนี่ยก็เลียอย่าง
คุณนี่สุด
ออกนอกหน้ามาก
เดียวเลย
ยอด
เลยอ่ะวิชาขาเปียกหมดแล้ว
เลีย มีแฟนรายการคนหนึ่งกำลังหางานทำแล้วทราบว่าพี่วิชาเป็นเจ้าของบริษัท ก็เลยส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลียบอสบอสคือเดี๋ยวซาร่าจะงงว่าเล่นอะไรกันวะ
เออ
ครับผม
ขอเพลงกูปรีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ช่วงหน้าครับวันหน้ามาแล้วครับ
รอบหน้าเขาจะได้ครับ อ่า Hey Sarah will you marry me โอ้โหนี่มีขอแต่งงานด้วยอ่ะ
โอ้โห
ซึ่งซาร่าบอกเจอประจำใน Facebook ตัวเอง
ทุกวัน
เอาเลยถ้าใครชอบให้แม่มาขอเลย
อ่า
อ่า อ่ากล้าเปล่า
เอางี้ดีกว่าสินสอดเท่าไหร่
<laughs> จริงๆรักกันด้วยใจค่ะสินสอดเอาไว้ทีหลังก็ได้
นี่
เน่
เอาไว้ที่หลังคือมานับที่หลังใช่ไหม
มานับทีหลังมานับทีหลัง
คุณผู้หญิงเสียงหวานจังครับอืมนี่แหละครับคือนุศรา ต้อมคำเสียงหวานจริง แมตช์ไหนเป็นแมตช์ที่ประทับใจที่สุดนัดเรือใบเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แมตช์ที่ชนะจีน นะครับ โทนครับเลิกเล่นละครแล้วเลยครับเด็กบุรีรัมย์
ละครอะไรผมไม่ได้ละครตอนไหน ผมเคยไปเล่นหนังมาเรื่องเดียวเองครับผมครับ
โทนไหนบอกไม่ชอบวอลเล่
อะไรนะ
ไหนบอกไม่ชอบวอลเล่
ไม่จริงหรอกสมัยก่อนฉันก็เล่นอยู่
เหรอ
อืม
ทีมสตรีเหล็กนะ
แล้วตำแหน่งไหนนะเราอ่ะ
อืมตัวรับยืนหลังอย่างเดียวเข้าหลังอย่างเดียวเลยฉันน่ะ
ว้ายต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 ายแล้ว
ฉันตัวทำนะอย่าไปทำไปเล่นไปล่ะ
ยอมค่ะ
อืม
ถ้าเด็กเสิร์ฟไม่มีสมัครเป็นคนขับรถให้บอสขับไปส่งนางแบบก็ได้นั่นเรือใบ
ครับผม
ตำแหน่งนั้นน่ะแน่นไปนานแล้วครับคิวยาวไปถึงปากซอยแล้ว
ป๊อปไปยืนเฝ้ายังไม่ได้เลยครับ
ผมกะตีหน้าแข้งคนมารอเนี่ยโดนตีเองกันตอนเนี้ย
ซาร่าอ่านผลมวยเป็นไหมวิชาซาร่าแชมป์มันใช่หมาฝักบัวปาปัว อือหือมีให้อ่าน
ปลาปัวอ๋อปลาปัวที่เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นหมาฝักบัวด้วย
หมาฝักบัวเขามีหลายชื่อคนนี้
ครับ
อันนี้พอกลับมาตอนนี้อยู่ระหว่างเมืองไทยด้วยไปอยู่อาเซอร์ไบจานด้วย
ค่ะ
เวลากลับมาเมืองไทยมาเล่นต้องปรับตัวไหมครับในมาเจอเพื่อนในในที่เป็นทีมชาติด้วยกันอะไรเนี่ย
จริงๆแล้วเราไม่ต้องปรับตัวมากเพราะว่าอย่างอย่างชุดที่เราเล่นปัจจุบันเราเล่นกันมาสิบกว่าปีแล้ว
อืม
อ๋อ
จะปรับแค่ว่าช่วงเวลาที่มันต่างกันจากประเทศอาเซอร์ไบจานกับประเทศไทยอะค่ะ
ครับ ครับทีนี้ในมุมมองที่ผมเป็นคนดูเนี่ย เราเคยเราเคยมีความคิดว่าเอ๊ะ เราเห็นทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเล่นอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
แล้ว ระหว่างเนี้ย ทางทีมมีการสร้าง รุ่นสำรองขึ้นมา
ค่ะ
ไล่บ้างไหมครับมีไหม
มีค่ะอย่างอย่างอย่างสมาคมตอนเนี้ยเขากำลังมีเหมือนเหมือนเหมือนกับสโมสร
ครับ
เหมือน academy สร้างเด็ก
อ่า
ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยค่ะสร้างมาเพื่อว่าทดแทนรุ่นพี่ๆต่อๆไปเพื่อไม่ให้มัน
อืม เป็น
ไม่
ขาดตอน
ขาดตอน
ขาดรอน
ใช่ค่ะอย่างตอนเนี้ยเราเห็นแววรุ่นน้องหลายๆคนเป็นดาวรุ่งนะคะแล้วก็อายุยังน้อยด้วยแล้วก็รูปร่างดีตอนนี้ก็เอามาเข้าแคมป์เก็บตัวค่ะ
ครับ ครับแล้วตอนนี้เนี่ยเอ่อรายได้ที่เราเราไปอยู่ที่เมืองนอกมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันอู้ฟู่ขนาดไหน
จริงๆแล้วมันก็ถือว่าโอเคโอเคมากเลยค่ะเวลาเราไปเล่นอาชีพแล้วเรากลับมาเราคิดว่าการที่เราสามารถทำให้ครอบครัวสุขสบายใช่ค่ะ
อืม มีตังค์เปิดร้านกาแฟแน่
อืม
ทำให้ครอบครัวสุขสบายแล้วตัวเราก็มีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นเรา
อ่าจะได้สักห้าล้าน
ครับ
ก็ถือว่าเรามันคุ้มค่ากับที่เราไปทนเหนื่อยที่ต่างประเทศค่ะ
แล้วเขามีการซื้อตัวเราข้ามทีมในทางนู้นไหมครับ
ไม่มีค่ะเพราะ
ไม่มี
อืม
ว่าปกติเราจะเซ็นสัญญาแค่ปีต่อปีเราจะไม่เซ็นซ้อนกัน
อ๋อ
อ๋อ
สองปี
ครับผมนะ
อ๋อ ครับ
อ่ะสี่ทุ่มซะละ
เอาหมดเวลาละโอ้โหทีนี้หมดเร็วใช่เลย
เดี๋ยวไปโอ้มีเชิญมาอีกได้ไหมคราวหน้าถ้ายังอยู่
นะเดี๋ยวต้องมีโอกาสเชิญอีกเพราะสนุกอะแล้ว
เมืองไทยนะก็ต้องเชิญมาอีก
อ่า
ผู้คนก็สนุกด้วย
นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเล่นมานะครับว่าถัดจากประเทศอาเซอร์ไบจันเป็นอาเซอร์ไบอังคารอย่างนี้ไม่ต้องเล่นมาบอกนะ
เออ
บอกกันที
เออวันนี้
ดักก่อนเลยเว้ย
นะดักไว้ก่อนเลยนะฮะ
ต้องขอบคุณครับคุณนุศราต้อมคำน้อง
ครับ
ครับ
ซาร่าที่มาร่วมรายการวันนี้ผมวิชาวัชรานันท์คุณป๊อปจินนาจอมขันเงินคุณโทนคุงพินัทจำปาเงินกับน้องซาร่าก็ขอลาไปก่อน
ครับ
เจอใหม่วันจันทร์นู่นเลยนะครับ
จัน ครับ
จ้ะ
และมีโอกาสจะต้องเชิญไปสักรอบหนึ่งนะ
อ่าครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เอาวันเอาวันที่แบบเวลาเต็มๆดี
ครับผม
ใช่
กว่าพี่เนาะ
อ่าครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
กีฬาพารวยดำเนินรายการโดย วิชาวัชรานันท์ป๊อบจินนะและทีมงาน